สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ จะพาทุกคนมาดู การแยกกวักมรกตนะคะ เพื่อที่จะเตรียมใส่กระถาง ส่งให้กับเพื่อนของเราที่สนใจอยากจะได้กวักมรกตก้านส้มนะคะ เดิมทีตอนนี้นะคะ เป็นตอที่เราแยกออกมาจากเข่งก้านส้มนะทุกคนอันนี้เป็นยอดที่ขึ้นมาใหม่ ใบเขาจะแข็ง ลักษณะพิเศษของกวักมรกตก้านส้มเนี่ยคือใบเขาจะแข็ง หนา กลุ่มนี้นะคะ เป็นกลุ่มที่แม่พันธุ์อายุ สาม ปีนะ ถ้าอายุมากๆนะคะ ก้านเขาก็จะสีส้มแบบเห็นชัดมากๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวกิ๊กกี้จะลองแยก แล้วก็ใส่กระถางให้แม่จิดาภาที่อยู่ราชบุรีนะคะ ดูว่าชอบไหม ถ้าชอบก็จะส่งให้ แต่ถ้ายังไม่รับก็จะปลูกไว้เพื่อที่จะแยกขยายต่อไปนะคะ สำหรับกวักมรกตยอดนี้ ซึ่งเป็นกวักมรกตก้านส้มนะคะวิธีการนะคะ ก็เอามีดนี่แหละค่ะ ผ่าแบ่งครึ่งเลยนะคะ ก้านใบสองก้านนี้จะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์ ส่วนยอดนี้จะแยกขยาย ปฏิบัติการค่ะเนื่องจากว่าเราใช้มีดเฉือนยังไงก็เฉือนไม่เข้าค่ะทุกคนเราก็เลยถอนขึ้นมาดูนะคะ ถอนขึ้นมาดู ว้าว มียอดใหม่โผล่ขึ้นมา เนี่ยเห็นไหมทุกคน อันนี้เป็นตอเดิมนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ เราแยกออกมาจากกวักมรกตก้านส้มนะคะ เนี่ยจะมีตอเดิมเขาอยู่ ว้าว เขากำลังมีสองหน่อเลยทุกคนเนี่ย สองหน่อขึ้นที่ก้านนี้นะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาขึ้นให้เราสองหน่อ แต่กิ๊กกี้จะเฉือนเอากอนี้นะคะ แยกเป็นสองกอนะ ทีแรกว่าจะแยกค่ะทุกคน พอสังเกตดีๆมีหน่อใหม่ขึ้นมานะ เนี่ยหน่อใหม่สองหน่อ เดี๋ยวจะลองถามดูก่อนนะคะ ว่าถ้ารับทั้งหมดเนี่ยนะคะ เนี่ยมีหน่อขึ้นมาเห็นไหมคะ มีหน่อขึ้นมา ถ้ารับนะคะ กิ๊กก็จะขายให้ในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ถ้ารับทั้งหมดนะคะ แต่ถ้ารับเฉพาะเฉือนบริเวณรากแล้วก็ตรงนี้นะคะ กิ๊กก็จะขายในราคา หกร้อยห้าสิบบาทนะ รวมส่ง ก็จะเก็บต่อไว้ อันนี้เฉือนตรงนี้นะคะ ยอดนี้ด่างสวยนะทุกคนเห็นดู ขึ้นมาใหม่ ยอดขึ้นมาใหม่ ยอดขึ้นมาใหม่แบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ แยกออกมาจากตอนนี้นะ แต่เนื่องจากว่า โอ้ มียอดใหม่แล้วทุกคนดู โผล่ขึ้นมาแบบนี้ แต่เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ตอนนี้นะคะ อ่า เขาเป็นตอต้นแม่นะคะทุกคน กิกกี้ก็เลยตัดแยกออกมา อันนี้คือรอยตัด รอยแผลเห็นไหมคะ เนี่ยรอยแผลที่ตัด เขาก็ขึ้นหน่อใหม่แบบนี้ อันนี้เป็นที่เราแยกออกมานะคะ อันนี้แผลเดิมเขา มาจากกอเดียวกันค่ะ มาจากกอเดียวกัน แต่เนื่องจากว่าก้านพวกนี้ขึ้นมาใหม่ ก้านนี้อายุประมาณสองปีกับสามปีนะคะ แต่กลุ่มนี้คือก้านเขาอายุหกปีแล้วค่ะ หกปี นี่เป็นก้านแก่ แก่จัด ส่วนก้านนี้นะคะ เพื่อนเราสนใจจำนวนมากค่ะ เพราะว่าเป็นก้านที่หลุดออกจากกระถางนี้นะ คุณบัณฑิตนะคะ อยู่ที่ขอนแก่นรับเรียบร้อย ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที มีเวลาอีกยี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะแพ็คส่งให้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวแพ็คต้นไม้แป๊บหนึ่งก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ